เป็นครั้งแรกของทีมไทยเลยนะครับที่สามารถคว้า สาม แชมป์ได้ในวันเดียว แต่จะเป็นทีมไหนเพื่อนๆต้องไปลุ้นกันในเกมอีกทีนะครับ และนี่ก็คือคะแนนเฉพาะ week ที่ สาม นะครับ สิบสาม เกม week ที่ สาม เท่านั้นนะครับ RRQ Athena Thailand อยู่อันดับ หก นะครับ ทีม Secret Jin อันดับ แปด แล้วก็ Power แปดแปด อันดับที่ สิบสี่ นะครับ แล้วแต้มรวมนะครับ สี่สิบสาม เกมนะครับ นี่ครับ Bigetron Red Aliens เขาก็ล่อไป สี่ร้อย กว่าแล้วนะครับ ก็นำเป็นอันดับที่ หนึ่ง นะครับ RRQ Thailand อันดับ ห้า นะครับ ทีม Secret Jin อันดับที่ เจ็ด แล้วก็ Power แปดแปด อันดับที่ แปด นะครับ โอเคไปชมเกมที่ สี่สิบสี่ นะครับ แล้วมาลุ้นกันว่าทีมไหนนะครับ ทีมไทยนะครับ จะได้แชมป์แล้วแต่ละทีมจะยิงได้เยอะกี่ kill ไปชมกันเลยครับ
Secret Jin ครับ ทู เค ครับ อยู่ในสายตาของเราตอนนี้ครับ กับเกงโซ่สองคน ทู เค ครับ
นี่ครับเขาตัดมาให้ดูนะครับว่า เฮ้ย ซีเคจี
เฮ้ย
นี้เข้ามาใกล้ๆกับ RRQ
เฮ้ย เฮ้ย
Athena แล้วนะครับ
เฮ้ย
เอ้ยระเบิดฉากยิงกดหัวซะเลยสลับเออร์นี่ครับแล้วน็อก
เอา
จี แซด ไปวันนั้นเลือดเหลือหนึ่งจอนี้เออร์นี่โดนยิงสวนเหมือนกัน แล้วนี่ยิงมาจากนี้ลูดไป double knock เออร์นี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ ซี เค จินเข้ามาเร็วไป แล้ว D2E ไปน็อกเก่งโซ่เหลือคนเดียวครับ ซี เค จิน ทู เค
ได้ไม่ได้ยังไงแล้ว D2E ครับไปเก็บ จี แซด เอาจากเกมไปเลยครับแบบนี้แล้ว ทู เค ครับวิ่งเข้ามาชุบก่อน
โอ้โห ทู เค ต้องรีบดึงเลยครับ แล้วมันเป็น high ground เล็กๆครับ RRQ Athena ครับ เปิดฉากยิงมาชุดเดียวน็อกสามเลยครับ
ใช่ครับ แล้วยังไงฮะ D2E แล้วจะมุมยิงได้พอดีครับโอ้โหยิงซะตะเลิดเปิดเปิงไว้เมื่อกี้แล้วซ้ำทันทีฮะ D2E ครับได้คิวจากเก่งโซ่อ้าว
โอ้แล้วไปแล้วครับ ไม่รอดครับ เออร์นี่ได้แต้มจากคอสมอสไปแล้วสุดท้ายเออร์นี่ฮะ double kill ทู เค ครับ
เออนี่นะฮะอย่าง top form ฮะช็อตนี้ คือเดินมาเจอพอดีนะ
ถูกต้องครับ
โอ้โหได้รถด้วยฮะ
จริงๆ อันนี้คือเดจาวูเลยครับพี่อาร์ตสถานการณ์นี้น้องๆในในที่ดูแถวสดไม่เห็น คือเมื่อวานภาพนี้คือเป็นอัลฟาเซเว่นแล้วเออร์นี่คือตำแหน่งนี้ครับ
อ่า
แล้วเขายิงได้สองคน แต่เขาสื่อสารบอกเพื่อนว่ายิงดีไหม
อ่า อ๋อ
แล้วเพื่อนบอกอย่าเพิ่งยิง แล้วซุกตอนนี้ไปน็อกเลได้ครับ
โอ้โหแล้วเขาถามกันนะเรียบร้อยดีฮะรอบนี้เออร์นี่ซัดแบบไม่ถาม
ซัดครับไม่ต้องถามใครนะฮะ
double knock
double knock ไป
ภาพเดียวกันเลย
ถูกต้องครับ วิวดูหลังหิน
เรียบร้อยไหมซูกูไปน็อกแซเบอรี่ได้ตัวนี้และไซโยโดน
อุ้ย
double knock ไปจากซูกูครับ
ก็เซนวันนี้แกมาดีเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปเถอะ
ทำเป็นเล่นไป
แล้วซานซานครับ ซูมสโคกไปดูนะวันรีเวสครับ ไปซ้ำซีโอจากเกมไป
เฮ้ย เอาเลยครับไม่ปล่อยให้หลุดรอดฝีมือไปครับตอนนี้ครับพวกเขากอสเซนเริ่มมาแล้วแหละครับวันนี้ โฟร์ เอ็ม ครับ เรียบร้อยฮะรีเวสได้ตั้งคิวจากอเบลลี่ไปครับสองคิวสองแต้มครับ
เอ้ย ใช่ครับ ดี เอ ครับ โซเรส กามูซี่มา Power มายังไงฮะพี่อาร์ตกำลังเคลื่อนตัวเข้ามานะ
ด้านบนเลย
Power นะ
เอ้ยวงเด้งเข้าขวาไปสักครึ่งหนึ่งฮะ
กรรม กรรมของเวน
เอาละครับแบบนี้ฮะท่านผู้ชมครับแบบนี้อาจจะทำให้ฝั่งซ้ายนี่ข้ามฝั่งมาก่อนแล้วครับ
ใช่ครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับ ปลายหน้าเนี่ยมีซุสอยู่นะครับ
มาแล้ว
แล้วจี ไน จะวิ่งเข้ามาในปลายหน้าครับ
ทำไมเขา เอาแล้วเบียร์สิบเอ็ดโดนน็อกไปจากโรลินครับ
ที่เนียนๆอยู่ในบ้านนะครับ ที่ปลายหน้าแล้วระเบิดสูงขึ้นมาจากระอุมครับ
เอาแล้วฮะท่านผู้ชมครับกลายเป็นทูซอฟโดนหน้าโดนหลังเลยครับตอนนี้
ใช่ครับ เอ เจ แล้วว่าไงทูสต็อปกระโดดเช็คทูสต็อปแล้วเพื่อนเนี่ยคอย cover อยู่ด้วยพี่อาร์ตอยู่ไกลๆแล้วทูสต็อปกระโดดดูแต่ไม่น่าจะรู้ตัวนี้ไหมไม่น่าจะรู้ตัวนี้ครับว่าเขามีมาอีกทีมหนึ่ง
ใช่ฮะ
เอเจเก็บทูสต็อปออกจากเกมไปทันทีครับ
ใช่ครับ อันนี้คดีเป็นพีคตรงที่ว่า power แปดแปดแปด ไม่รู้ว่ามี ดี อาร์ เอสมา
ใช่คือรู้แค่มีฟุตบอลลิสไง
แล้วก็มั่นใจว่าเขาอยู่ข้างล่าง
ใช่
จะกดเขาจากข้างหลัง
ถูกแล้วตอนนี้โซเคครับไปน็อก เอ เจ เอ เจ ก็ไม่รอดแล้วครับมาย้อนไลน์แบบนี้โดนน็อกจากฟุตบอลลิสไป แล้วดูครับโซเคเล่นอยู่น้ำตื้นตรงนี้ฮะพยายามกระโดดขึ้นบกก่อน
เอาเลย
กระโดดขึ้นพื้นดินครับโซเค
เข้ามาอยู่ตรงกลางเกาะตรงนี้ครับและเกาะนี้ก็ยังมีพื้นที่ให้เล่นอยู่นิดหน่อยฮะ เอเจกำลังจะไหลตายไปครับเพราะว่าเพื่อนไม่น่าจะมาชุบกันได้แต่ว่าจะมาเฟียนินจามาว่ะเฮ้ย มาเฟียนินจามาจะมาช่วยเพื่อนครับแล้วดูครับนาวีฮะมายังไงครับแบบนี้นาวีข้ามเกาะที่คลาสสิกที่สุดในระยะนี้ครับ
โอ้โห
ข้ามมาที่เกาะของบูทแคมป์ครับ
ใช่ครับ ผมว่าถ้าเขามาได้จะสวยเลยนะสำหรับนาวีนะคือหมายถึงถ้าขึ้นบกครบแล้วเข้า
อืม
boost camp ได้นะ
ใช่ครับ
จะไปต่อได้ครับสำหรับนาวี แต่ขึ้นอยู่เขาจะเสี่ยงเข้า boost camp เลยหรือเปล่าฟุตบอลลิสครับแล้วมี
อืม
power ครับอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เอาละครับฟุตบอลลิส ต้องว่ายน้ำไปแล้วไอซ์ไปน้องใส่นีม่าได้ของ ดี อาร์ เอส แล้วเก็บนีม่าออกจากเกมไปเลยฮะไอซ์
โดนอีกแล้วนะครับ ดี ไอ เอส ครับเข้ามาแล้วก็ไม่รอดครับแล้วมีครูวิ่งเรียบน้ำมา เฮ้ยแล้วแกวิ่งอะไรอย่างนี้ครับนาวี แกจะไปเข้าโกดังนะ
นั่นน่ะ
แล้วแกจะขึ้นไฮกราวตรงโกดังมาแล้วกอไผ่กดมาจังหวะนี้ครับนาคิวีไปน้องราอึมได้แล้วกอไผ่ทานเฟอร์มาจากนี้ไปน้องรุดได้เหมือนกันครับฟุตบอลลิสมีปัญหาแล้วครับนี่คือการเข้ามาเอาพื้นที่ของพาวเวอร์ที่สวยงามเนี่ย
โอ้ นั่นน่ะสิครับแล้วมารอรับอย่างสวยเลยฮะ
จริงฮะ
แล้วไปเลยครับไม่ติดใจความอะไรครับขึ้นรถไปฮัตกิวี และกอไผ่ไปนะครับ
ไปแล้วครับขยับไปครับสำหรับพาวเวอร์
ประเด็นคือเขาเคลื่อนไปจะไปเจอกับนาวีนะ
ไปเอาคิวเหรอฮะ
มีความเป็นไปได้ครับ
แล้วกิวีได้แต้มจากระอึมไป แล้วนาวีวิ่งมาแล้วนะครับผมบอกก่อนนะครับว่าเขาได้ยินเสียงปืนทั้งหมดฮะนาวี
เขาน่าจะมาเคลมครับนาวีครับแล้ววงเด้งหาใครครับแม่คาดิจิตอลแลนติกครับรวมไปถึง โฟร์ เอ็ม และเอา เอส แอล ฮะหรืออาราสเลเยอร์ครับ
ถูกต้องครับ
โอ้โห มีคนหน้าพาวเวอร์ด้วยครับและ ทีมซีเครตมาเลยครับและรุดครับไหลตายไปเป็นแต้มของกอไผ่แล้วครับ
เอาเลยครับต้องวิ่งกันแล้วพาวเวอร์ตรงนี้ครับ กอพายกลับมาที่บักกี้แล้วขึ้นรถอีกครั้งหนึ่งแล้วโรนินเจ้านี้ไปน็อกจีนายอีกครั้งหนึ่งซุดกาคิวยังไม่จบครับไล่เจ้านี้ครับไปน็อกจีอาเซนได้ ไอยังคงฮอตต่อเนื่องนะวันนี้ผมบอกก่อนเลยครับน้องไอวันนี้เล่นดีเหลือเกินเข้าข้อ
ใช่ครับ เข้าคอเข้าคอ
กอไผ่ครับ drop เพื่อนลงไปแล้วตัวเองขับรถ พยายามจะมาส่องด้านหน้าให้เพื่อนครับสำหรับกอไผ่
ฟุตบอลลิส
ฟุตบอลลี
เฮ้ยกาเบนาวีเขาเปลี่ยนทิศทางเข้าไปในเมืองเลยครับ
ครับ
นี่ฮะเข้ามายึดพื้นที่
อย่างที่บอกเลยว่ากล้าเข้าไหมถ้าเข้าแล้วมันยังสามารถที่จะไปต่อได้แล้วจีนายตายวงไปแล้วครับท่านผู้ชมครับอาร์คิวท่าเหลือสามคนครับ
อ่า
ปลายหน้าตรงนั้นนี่คือเล่นยากแล้วครับนาวีครับวิ่งต่อฮะแต่พื้นที่ด้านหน้าออกจากโกดังตรงนี้มันโล่งๆแล้วนะครับ
เอาแล้ว ใช่ครับ
ซึ่งอาหรับสเลเยอร์พี่อาร์ตครับแกดักอยู่ในบ้าน
อืม ดูครับมาติช แล้วเรียบร้อยครับเลยครับโดนน็อกจากกอไผ่ไปครับแม่พาวแปดแปดเดินหน้าเข้าไปเปิดน็อกใส่ก่อนเลย
ใช่ครับแล้วดูมาติดวิ่งมาโล่งๆแบบนี้พี่อาร์ตว่าไงเรียบร้อยเขามายิงเอากลางลางกลางลานครับกลางทุ่งแบบนี้มาติดโดนซ้ำอย่างรวดเร็วแล้วออกไม่ได้แล้วซุกเจ้านี้ไปน็อกแอ็กเซอร์ของโคนีน่าพาวเวอร์ไปแล้วไฮสกิเจ้านี้ไปน็อกรอดดีนี่ของโคนีน่าพาวเวอร์เช่นเดียวกัน
และชาลีครับไปน็อกใส่โอบอยได้ของนาวีครับแล้วดูฮะฮัสกี้ครับไปเก็บคิวแล้วนี่ออกจากเกมไปครับแล้วถัดมาเป็นไซรัสครับไปน็อกใส่ไอซ์ครับตรงนี้และกิวี่ไปส่วนคืนน็อกใส่ไซรัสได้
เอา แลกกันมาแล้วกิวี่เก็บสลาจากเกมไปครับ trade ได้สวยครับกิวี่แล้วโซเลมา trade กอไผ่อีกทีหนึ่งครับไป
นี่ฮะ
fight กับดีเอเขาไล่ช็อตเจ้านี้ไปเก็บเลวจากเกมไปแล้วเฮ้ยเฮ
โอ้โหตำแห้น่งมันเจอบนเขาครับท่านผู้ชม
ย แล้วซีรีส์โอ้โหแล้วมีระเบิดมาอีกลูกหนึ่งหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เซริมใจเย็นเพื่อนและ
ใจเย็นเพื่อนแล้วนาวีไปน็อกไอซี่ของซูสไปแล้วลูกนี้ต้องวิ่งกันป่าล่าแล้วสพาวเวอร์กอไผ่ที่ไม่มีเวลา first aid นะวิ่งหนีก่อนแล้วครับ
เอาละครับคลาสดิจิตอลแอตแลนติกครับรอรับ power แปดแปด อย่างเต็มรูปแบบครับแล้วดู power แปดแปด เลือดเหลือแค่นิดเดียวทุกคนเลยแล้วดู Black White ครับปาระเบิดน็อกใส่ไมโครบอยได้แล้วซานซานครับไป headshot น็อกใส่กอนโซ่ได้แล้วซานซานเก็บคิวกอนโซ่จากเกมไปเลยครับ
ใช่ครับแล้วซุกจังหวะนี้เก็บแอ็กเซลจากเกมไปโคนิน่าพาวเวอร์จบไปแล้วท่านผู้ชมไฮสกีไปเก็บแบ็คไว้คนสุดท้ายไปได้ครับแล้วโซเลตคานอยู่แล้วซักซี่จังหวะนี้ไปน็อกมาเฟียนินจาไปแล้วซักซี่เก็บมาเฟียนินจาเอาจากเกมไปครับแล้วดู โฟร์ เอ เอ็ม ซินเหอวิวดูอยู่เลออนครับไปน็อกโรวาซิงของฟุตบอลลิสไปขึ้นไม่ได้ครับฟุตบอลลิสครับหลังจากว่ายน้ำมาดู
เอาละครับ
sense play ของบิกตอเล่เล่นกันต่อดีกว่าครับซักซี่แปะ smoke ไป
และโฟร์
ไฮสกิใช่ครับ
เอ็ม โฟร์ เอ็ม อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะครับเพราะว่าอยู่ในจุดที่เยอะมากๆนะครับผู้เล่นของแต่ละทีม
แล้ววงเด้งไปว่างๆแล้วเบียร์สิบเอ็ดโดนอัลฟาเซนาเท็กซัสน็อกแล้วเก็บออกจากเกมจากสวากินครับเบียร์สิบเอ็ด
โอ้โหเอาแล้วครับแบบนี้ อาร์ คิว ชนะเหลือใครบ้างครับแบบนี้แล้วซุดจบไปแล้วครับโดยเก็บเกมไปจากนาวีฮะ double knock ไปเลยเอ้ย double kill ไปเลยครับจะระเบิดครับ
ใช่ครับแล้วสวากินจากนี้ไปน็อกมีคูได้แล้วมีคูโดนซ้ายจากเกมจากสวากินไปฮาสกิเดินต่อก่อนแล้วเฟเดอร์จากนี้ไปน็อกชาลีของอาหรับเซเลเยอร์ไปแล้วสวากินโดนน็อกจากทิกซี่ของนาวีเหมือนกัน trade กันมาอัลฟาเซเว่นกับนาวี
แล้วดูนาวีครับแล้วมีการซัดกันอยู่ด้านในครับรีเวสครับไปเก็บคิวสวาเกียเกมไปแล้วเออร์นี่ครับไปน็อกใส่นาวีได้ของกอเซนแล้วดูฮะอัลฟาเซเว่นรอโดนระเบิดน็อกไปจากทิกซี่แล้วเออร์นี่ไปเก็บคิวนาวีออกจากเกมไปเลย
ถูกต้องครับแล้วทิกซี่ตอนนี้วงฟ้าจุ่มมาเรื่อยๆอัลฟาเซเว่นก็เช่นเดียวกันนะครับโอบอยเนียนๆอยู่โอบอยเล่นกับ smoke ด้านหน้ามีลูปอยู่นะแปด smoke ต่อก่อนวงฟ้ามาแล้วครับนาวี
เอาแล้วครับมาดูฮะรอครับโดนน็อกไปแล้วเซนาเท็กซ่าครับเจ็บหนักอยู่ตอนนี้
แล้วเดินต่อมาว่าไงแล้วโอบอยน็อกวงไปแล้วท่านผู้ชมครับแล้วคาชาวสกี้รออยู่สเปรย์ได้บนเซนาเท็กซ่าครับเกโอบอยจะเกมไปครับแล้วรีเวสจังหวะนี้ไปน็อกวิทูทูเคของอัลฟาเซเว่นไปแล้วทิกซี่ไปเก็บเฟเดอรัลอัลฟาเซเว่นอีสปอร์ตจบไปแล้วอันดับสิบสองครับ
แล้วดูท่านผู้ชมครับรีเวสครับไปเก็บคิวทูเกไปนาวีจบไปแล้วอันดับสิบสองเหมือนกันเมื่อกี้น่าสิบสามใช่ฮะ
อ๋อสิบสามสิบสอง อ่าแล้วซูกูโดนน็อกจากเออร์นี่ศูนย์เจ็ดครับแล้วจอนี้ไมโครบอยระเบิดน็อกซินเหอไปโฟเอ็มโดนเหมือนกันแล้วรีเวสจอนี้ไปน็อกคาชาวสกี้ได้เหมือนกันแล้วเออร์นี่ศูนย์เจ็ดทำแต้ม
แล้วดูครับแม่
kill ได้อีกแล้วครับเก็บซูกูออกจากเกมไป
คือเดินหลอยหลังก็เซฟไปเรื่อยๆฮะเออร์นี่และโจ๊กเกอร์ครับไปเก็บคิงคาวสกิลจากเกมไปแล้วดูครับรีออนครับไปน็อกใส่ไอซ์ได้แล้วน็อกวงมาครับไปเป็นเอ่อไฟเดอรัลครับ
แล้วไมโครบอยจอนี้ไปเก็บซินเหอจากเกมไปโฟเอ็มปะทะกับบิกตอนและเอเลียนและโจ๊กเกอร์จอนี้ไปเก็บคาริโยจากเกมไปครับแล้วน็อกวงไปสำหรับลักซี่
โซนขวาแน่ๆตรงนี้ท่านผู้ชมครับซักซี่ headshot น็อกฮาสกิไปและยูไฮบอยครับไปน็อกใส่ไมโครบอยได้และไฮสกิเป็น kill ของซักซี่ไปทันทีและซักซี่ไปน็อกวงเองฮะ
ใช่ครับแล้วลักซี่ตายวงครับโอ้โหแล้วซุกจังหวะนี้ไปเก็บซักซี่จากเกม RRQ Athena ก็จบแล้วเช่นเดียวกันครับรู้สึกจะเป็นอันดับที่สิบเอ็ด
โดโลคิสผ่านไปยิงจบไปท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นี้เนี่ยเหมือนอาเออเหมือนบิ๊กตอนจะเหลือคนเดียวด้วยเหมือนกันครับ
ครับ
D2E ฮะตายวงไปแล้วเรียบร้อยตรงนี้และโกลเด้นครับเป็น kill ของชาลี่และดูไอช็อตครับไปน็อกใส่ เอ เจ ได้ของ ดี อาร์ เอส ภาพจับอยู่ที่รีเวสครับฟุตบอลิสครับจบอันดับเก้าไปแล้วครับ
ครับ
ดูฮะโรคิสก็จบไปแล้วเช่นกันนะตรงนี้ โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ครับของ เอ เอส แอล ครับพวกเขามีห้า kill อยู่ในมือครับแม่อยู่นิ่งๆแต่ก็มีห้า kill และอยู่ใกล้ๆวงด้วยครับ เมื่อกี้นี้จากภาพ overall ใน map เนี่ยคือทางขวานี่คือแน่นมากนะครับแล้วบิ๊กตอนเหลือคนเดียวด้วยครับ โรคิสโดนวงตายไปเรียบร้อยครับ เอาละครับอาหรับสเลเยอร์ กดใส่ทางด้านของ ดี เอ อยู่ครับเซริมกับโซเลสเหลือสองคนสุดท้ายแล้วดูเขาโซเลสเขายิงอยู่ พีคนิดนึงฮะและเป็นเซียซินครับไปน็อกใส่เร็กซ์ได้ของทีมซีเครต
และยังสเปนต่อของซิลิมมาแล้วอาหรับสเลเยอร์เขาตีมาจังหวะนี้ครับดีเอรับยังไงโซเลตมาแล้วเลออนไปน็อกซี่ลิมครับแล้วโซเลตเหลือคนเดียวจีเอเซนจังหวะนี้ไปน็อกยูไฮบอลของทีมสเกตมาเลเซียและเรียบร้อยก็เซนครับตายวงออกเกมไปแล้วจีเอเซนจังหวะนี้ไปเก็บยูไฮบอลเกมโดนเทรดมาจังหวะนี้จีเอเซนตายวงทันทีครับแล้วก็ไผ่จังหวะนี้ไปน็อกโจ๊กเกอร์ได้ก็ไผ่เดินต่อไหมแล้วไลเซนจังหวะนี้ไปน็อกแมททอยเหมือนกันแล้วเดินเข้ามาระยะประชิดอย่างนี้โซเลตรุ่นน็อกเลออนไป
แล้วดูโซเลตออกมา peek เรียบร้อยครับ double knock เลยครับแม่เมื่อกี้แล้วเรียบร้อยไหมโดนเก็บ kill จากทางอื่นมาฮะดี
นี่ครับ Power มาแจมแน่ๆครับ
เอ จบเลย
Power มาแจมแน่ๆแล้วชาลีไปเก็บโซเลจากเกมไปนะครับแล้วไลเซนจากนี้ไปเก็บแมททอยไปบิ๊กตอนบิ๊กตอนเลเลียจบเหมือนกันครับเฮ้ยแล้ว Power กำลังจะ double แชมป์หรือเปล่าท่านผู้ชมครับ
Power ยังอยู่ เหลือสองทีมสุดท้ายครับสามคนกับสองคนโฟนกี้ไม่เหลือสองคนนะครับ
ถูกต้องครับแล้วดูทีมสเก็ตก็ตายไปเลยเมื่อสักครู่นี้ตายรวดเดียวเลย
อืม
ไอซ์ครับ
นี่ฮะ
ไอซ์รอจังหวะไว้ครับท่านผู้ชมครับเรากำลังจะ double แชมป์ครับสำหรับ Power แปด แปด เค พี เอส แล้วซุกหลบอยู่หลังหินครับ
ต้องดูว่าเขาเห็นตำแหน่งล่าสุดหรือเปล่านะฮะ
โอ้โหแล้ว โฟร์ เอ็มก็สำคัญเหมือนกันนะพี่อันนะ
มี ใช่ครับ โฟร์ เอ็ม คือถ้าเขาไม่กลับมาเกมนี้ก็ยาวเลยครับ โดนแซงแน่นอน กอไผ่ฉีกขวาออกไปครับ มีสโมกเกิดขึ้นที่ด้านหน้าของซุป อุ้ยแล้วเขาเห็นซานซานครับแบบนี้ถ้าเขาเห็นอีกคนนึงคือจบแล้วนะครับสำหรับตำแหน่งครับ ซานซานต้องปั๊มยาก่อนเลยเมื่อกี้โดนกอไผ่ซัดมาหนึ่งชุด มีการยิงคูณหกใส่อีกด้านนึงครับ
ใช่ครับ กิวี่เดินต่อมาก่อนก็กิวี่
อืม
แล้วเจ้านี้ไอซ์เจ้านี้เป็นน็อกซันซานได้
ดูไอซ์ครับ
แล้วเดินต่อครับไอซ์เดินต่อไอซ์วันนี้ผมบอกเลยว่าฮอตของจริงแล้วซุกวงฟ้าทำร้าย Power แปดแปด เค พี เอส เดินได้เขาใส่แล้ว headshot ของไอฮะ Power แปดแปด เค พี เอส ฮะกินไก่สามไก่ของไทย Thailand Day ฮะ
ก็ถือว่าเป็น Thailand Day ได้นะครับ ตอนนี้พวกเขาซัดไปสามแชมป์แล้วสำหรับประเทศไทยครับ
ถูกต้องครับ อาสามไก่ของไทยฮะผมบอกเลยว่าของจริง Thailand Day ครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมครับ
เออ
Power เมื่อสักครู่นี้จุดเปลี่ยนเลยนะ
ครับ
จังหวะปะทะกับฟุตบอลลิส คือกล้องเนี่ยจับที่ Two Stop เราก็เป็นห่วงเลยว่าถ้าจุ่มอย่างนั้นลำบากแน่แต่กลายเป็นว่า
เออ ใช่ครับ
Two Stop เนี่ยเหมือนเป็นตัวล่อแล้วสามคนเนี่ยต้องชมกลิ่น
เออ ถูกต้องครับเข้ามาเอาแล้วครับ
เข้ามาในวง ใช่แล้วสุดท้ายฟุตบอลลิสโดนเก็บหมดเลยนะนี่คือจุดเปลี่ยนที่ Power ได้แชมป์เลยแล้วพอดีวงเนี่ยมันเด้งไป
ถูกต้อง เด้งขึ้น
ใกล้ๆพวกเขาด้วยทำให้พวกเขาเนี่ยปิดวงได้สวยด้วยนะครับแล้วก็ต้องชื่นชม
ใช่ครับ ถูกต้องฮะ
fight กันในการบวกของไอซ์ด้วยและกิวีด้วยที่ทำได้ดีนะครับแล้วพวกเขาก็
อ่า
double แชมป์จนได้วันนี้ครับ
ครับ
ทำให้วันนี้ครับสี่รอบโดดที่ผ่านไปเนี่ยทีมไทยของเรากินไก่ไปสามรอบนะครับ
สามเกมนะฮะอืม
ไม่ธรรมดานะครับแล้ววันนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะรอบหน้าจะเป็นรอบสุดท้ายของเราในวันนี้และเป็นรอบสุดท้ายของ
ครับ
Super Weekend สัปดาห์ที่สามวันสุดท้ายด้วยนะครับเดี๋ยวเราเบรกสักครู่หนึ่งครับ
ถูกต้องฮะ
แล้วก็มาดูคะแนนรวม สี่สิบสี่ เกมนะครับบิกตอนเลดเอเลียนก็ยังคงนำเป็นอันดับที่ หนึ่ง ต่อไปนะครับ ก็ค่อนข้างห่างเลยทีเดียวครับ โฟร์ เอ เอ็ม จากจีนอันดับที่ สอง นะครับ แล้วก็ RRQ Athena นะครับ ขยับขึ้นมาเป็นที่ สี่ แล้วนะครับ อ่า Power แปด ที่ เจ็ด นะส่วนทีม Secret Jin อันดับที่ แปด นะครับ เดี๋ยวเกมต่อไปนะครับ จะตัดสินแล้วนะครับว่าใครจะเป็นแชมป์ใน week ที่ สาม นะครับ เป็นการแข่งขันเกมสุดท้ายของ week ที่ สาม นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากเพื่อนกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ